สวัสดีค่ะ ชีวิตดีดีวันนี้จะกินอะไรคะนี่เลยจ้ะจัดไปเต็มๆนี่น้ำยาปูค่ะ นี่น้ำยาปู แล้วก็ผักในสวนของดิฉันนะคะ นี่ก็ถั่วแบบอ่อนๆนะสีเหลืองเหมือนแก่นะแต่ว่ามันพันนี้นะแล้วก็สลัดของเราค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ถั่วในสวนนะคะ แล้วก็นี่อะไรนะคะนี่มาดูเลยว่าอะไร ดิฉันดองไว้นานแล้วไม่มีโอกาสได้กิน ผักเสี้ยนดองค่ะ เพื่อนมาชิมแล้วว่าอร่อย แล้วนี่มีผู้ใหญ่ใจดี ทำแคบหมูมาให้ แล้วก็นี่เลยจ้ะ starter ของดิฉันสามีทำแครอท juice ไว้ให้ ดาจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ใครที่เป็นความดันต่ำ โลหิตจางนะคะ แครอทนะคะ ซื้อแครอทมานะคะ แล้ว ลงทุนซื้อเครื่องแยกกาก แยกกากแยกน้ำนะคะ แล้วมาทำอย่างนี้นะคะ แล้วดื่ม คุณจะได้น้ำตาลที่ไปสร้างเม็ดเลือดแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้โดยเร็วแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงมากมายเหมือนที่เราต้องไปกิน ดื่มเบียร์ดื่มไวน์หรืออะไรเงี้ย อันเนี้ยค่ะ แต่ว่า limit นิดนึงนะคะ เพราะน้ำตาลเขาค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่ดาจะบอกได้เลยว่า ดาเป็นความดันต่ำดาหายเพราะแครอท juice ค่ะ จริงๆ แล้วไม่มีผลข้างเคียงค่ะ มาเดี๋ยวเรามากินกันเลย ตักไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ดู ดูค่ะ แล้วแซ่บถึงน้ำถึงเนื้อถึงเครื่องถึงกลิ่นเลยค่ะอันนี้